ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับที่หมายบ่อดินนะครับเป็นบ่อสัก นะครับหมายนี้ ซึ่งน้าบังนะครับมานั่งตกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับแต่ว่าปลาเข้าช้านะครับ ตัวก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าปลาเข้าค่อนข้างช้าสักนิดนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมนะครับเมื่อกี้ปลามันเริ่มเข้านะครับ เมื่อกี้ปลาสร้อยนกเขาเข้ามา ไซส์สวยอยู่นะครับ ไซส์ ใหญ่ เกือบ3 นิ้ว4 นิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวจะลอง ถ่ายคลิปซูมทุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเผื่ออาจจะได้เห็นอาการทุ่นกันบ้าง นะครับ มาลองดูกัน ตรงนี้เป็นเวลานะครับบ่าย 3ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองชม ลองลิ้นพันกันแล้วหิว <laughs> หิวนะครับหิวไม่ได้กินข้าวเที่ยง ใกล้ไปหรือเปล่า ทุ่นอาจจะอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับน้าบังมาตกในระยะ 4-5 นะครับ2ตะขอตกแบบไม้ตายนะครับ ระดับน้ำนะครับลึกประมาณสัก3 เมตรกว่า นะครับ3 เมตรเกือบ4 เมตรนะครับที่น้าบังตก น้าบังถอยใกล้ๆที่ถอยไม่ถึงจุดนะครับใกล้ไปนิด ครับสำหรับปลาที่เข้านะครับวันนี้ก็มีปลาหมอตะกับ ปลาหมอตะกับปลาสร้อยนกเขานะครับสร้อยนกเขาเขียว ที่ตัวมันเขียวๆนะครับไม่ใช่สร้อย จานเจียก ไซส์สวยๆนะครับเข้ามา บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ลม พัดถ้าถามว่า ลมพัดแรงไหมก็ไม่แรงนะครับลมพัด เอื่อยๆหรือว่าน้าบังอาจจะนั่งในจุดที่บังลมสักนิดนะครับ บังร่มของต้นปาล์มแต่ว่าถ้าแนวฝั่งตะวันตกนะครับ อาจจะแรงสักนิดนึงครับ ลองเม็ดอย่างเดียวอีกรอบนึง อีกนิดหนึ่ง โอเค พอได้ อยู่ตรงที่ร่มพอดีเลย ถ้าออกไปอีกนิดกล้องน่าจะชัดกว่านะครับโดนแสงแดดแต่ว่าเดี๋ยวก็ ถ้าขยับไปก็ร่มเงาของต้นไม้ อุ้ยไหลลงไปไหลลงไป อะไร โอ้โหตาย ดูนะครับ เป็นปลาแก้มช้ำนะครับตัวเล็กมาก ได้เห็นอาการทุ่นเลยนะครับ เฮ้ยน่าสงสาร เก็บไว้ก่อน อย่างน้อยก็ได้เห็นอาการทุ่นปลาตัวเล็ก รอบนี้ปั้นจีบตรงนี้นะ ลำอีกแล้ว ลำอีกแล้ว โอเค3ข้อสีพอ3ข้อสี4ข้อสี โฟกัสหน่อย มีอาการนิดนึงนะครับ นิดเดียวเกิน ลงไปทีละครึ่งข้อนะครับ ไม่รู้จะวัดยังไง เอ้า ไม่ดูซะอีก <laughs> เมื่อกี้หันไปมองด้านข้างนะครับ โอ้ เป็นไอปลา เป็นปลาลำปำนะครับไซส์สวยเลย กินไปมิดขอเลยนะครับนี่ปลาลำปำ ไซส์4 นิ้วนะครับไซส์สวย เมื่อกี้ตอนที่ปลากินนะครับ ไม่ทันเห็นอาการทุ่น ไซส์สวยอยู่ ไป ไซส์สวยนะครับ โอเคละอย่างนั้นน้อยก็ได้เห็นอาการทุ่น ได้เห็นอาการทุ่นของ ปลาลำปำนะครับปลาลำปำที่น้าบังได้นะครับก็ไซส์สวย ไซส์สัก4 นิ้วนะครับ ได้ก่อนหน้านี้ก็น่าจะหลายตัวอยู่ ประมาณสัก5 ตัว5 ตัว 6 ตัวน่าจะได้นะครับ มาแต่น้อย ได้ไหมเนี่ยนี่ไป เอ๊ะ ว่าขึ้นตรงนั้นไปว่ะ ใกล้ตัวตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มาตกอยู่เลย ถึง มันเนียน เขาไม่รู้หยุดไปหลายวันเลยว่ามันขึ้นแต่เดิมตรงนั้น ขึ้นแต่เดิมตลอดเลย
นั่นแต่หมูว่าแต่ต้นไม้อยู่ตอนนี้เลย รอดไปโน่นเป็นกัน หนึ่งโบงก็พุทธบอล
อ๋อ อันนั้นเรียกว่าเจ้าอันแต่ตรงนั้นจากนี้ไปประมาณสัก30
เตะเติน
เมตรได้ ของกม้วนนี่ระยะม้วนนี้คงจะดีไม่ไกลแล้วนะวะ
บ่อนี่ว่าแบบนี้ นี่หน่วยได้เฟือนเลยนะนี่อย่าง
ลองไปกันอีกรอบโอ้ย ไม่ไหนไม่เห็นอีกแล้วไม่เห็นอีกแล้ว ไม่เห็นอีกแล้ว วัดไม่ทัน ครับ สำหรับวันนี้นะครับที่หมายบ่อสักนะครับที่นำมาตกตั้งแต่9 โมงเช้านะครับก็ได้ตัวเยอะอยู่แต่ว่าปลาเข้าช้านะครับน้าบังมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมมันมีอยู่ช่วงนึงนะครับอาจจะอาการทุ่น เห็นการกินของปลานะครับก็ประมาณ2 ตัวนะครับ รู้สึกว่าประมาณนั้นนะครับประมาณ2 ตัวได้โอเคครับมาดูผลงานกัน วันนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับสำหรับ ผลงานนะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่ เป็นปลาลำปำนะครับ เป็นปลาลำปำปลาหมอตะกับนะครับไซส์สวยๆ นะครับ กิโลกว่าๆนะครับ ได้เยอะอยู่ แต่ว่าอาการทุนนี่หาแทบไม่ได้เลย เสียดาย ก็ถือว่าได้มาชมบรรยากาศนะครับวันนี้ กับหมายบ่อสักซึ่งนาบังไม่ได้มาตกนานแล้ว ไม่แน่ใจว่ากล้องอาจจะ ฟาดตรงนี้หรือเปล่านะครับโดนน้ำเมื่อกี้ โอเคนะครับ ก็หมายบ่อสักวันนี้ก็ ไว้แต่เพียงแค่นี้แล้ว เวลานี้ก็ 4 โมงเย็นเดี๋ยวจะกลับบ้านไป รับลูกนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้นะบังนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ นะครับ คลิปหน้านะบังจะไปหมายไหนนะครับ ช่วงนี้คงจะเล่นที่หมายคิดว่าคงจะเป็นหมายบ่อดินนะครับ ครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย